รองเท้ามันไม่ได้หวานเข้ากับชุดเลยอะค่ะลูกขา
โอ้เฌอแตมมีแต่รองเท้าแมนๆน่ะ
ฮะ
ไปหารองเท้าเจ้าหญิงกันหน่อยไหมโอเค ยืนเดินไปหาพ่อเลยเดินโพสท่าไปเลยสวยๆเฮ้ยนี่เจ้าหญิงอะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เดินไป
โอ้แต่งตัวสวยจังเลยนี่จะไปไหนคะวันนี้
หมุนเลย วันนี้เป็นเจ้าหญิงค่ะ
อ่ะฮะโอ้โหเจ้าหญิงอะไรโอ้เจ้าหญิงใส่รองเท้าแมนขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
โอ้ย ไหนมาดูสิ
ไหน
กางเกงข้างในก็แพรมโถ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 
โอ้ไหนดูรองเท้าสิลูก
โถ
รองเท้ามันไม่ได้หวานเข้ากับชุดเลยอะค่ะลูกขา
โอ้เฌอแตมมีแต่รองเท้าแมนๆน่ะ
ฮะ
จริงด้วยอะรองเท้าไม่เข้ากับชุดเลยอะไปเลือกรองเท้ากันไหมลูกไปหารองเท้าเจ้าหญิงกันหน่อยไหมโอเคเฌอแตมไม่มีรองเท้าฟรุ้งฟริงนะคะแม่ใส่แต่งตัวเสร็จแล้วก็เลยเอ๊ะไม่มีเลยเดี๋ยวเราไปดูรองเท้ากันดีกว่าวันนี้เนาะไปช้อปปิ้ง
ไป
ว้าวนี่ไงฟรุ้งฟริงฟรุ้งฟริงนี่ไงลูกนี่ไงคะลูกขา เราแบบว่าสไตล์ผ้าใบด้วยแม่ชอบให้เฌอแตมใส่ผ้าใบนะคะเพราะว่ารู้สึกถนัดดีนะคะ
อันนี้ล่ะ
โอ้อันนี้เหรออันนี้ก็สวยนะลูก
เขาดูในบ้านกัน
ว้ายน่ารักมากอ่ะ ชอบสองสีเลยสิคะ
โอ้
มาถึงไปเจอคู่รุ่นนั้นอีกอ่ะพี่เขาบอกว่าเป็นรุ่นใหม่นะคะน่ารักมากและดูแบบเป็นเหมือนเบสบอลอ่ะใช่ไหมเหมือนแบบว่าชุดนักกีฬาเบสบอลน่ารักมากเขียน baby อ่ะข้างหนึ่งเบข้างหนึ่งบี้อ่ะน่ารักอ่ะ
อันไหนข้างเบนข้างบี
ข้างหนึ่งเบข้างหนึ่งบี้
ชอบไหมลูกชอบแบบนี้ไหม
อันคือเบเหรอ
ใช่ถ้าเกิดเฌอแตมใส่แบบนี้ใช่ไหมเฌอแตมก็จะกลายเป็นบี้บี้
<laughs> จะใส่แบบบี้บี้ไหมอะ
แต่เท้าแตมก็จะต้องแบบว่าปึ๊กนิดนึงอ่ะ เฮ้ยสวยอ่ะชอบชอบอ่ะแม่ชอบแบบนี้อีกแล้วคือแม่ชอบผ้าใบอ่ะ เดี๋ยวให้เฌอแตมลองหน่อยดีกว่านะคะ26เขาน่าจะสักเท่าไหร่ดี
25
25เดี๋ยวพี่ขอลองแบบ อันใหม่ค่ะวิงวิงกับอันที่เป็นเอาสีดำลายขาวก็ได้ค่ะแต่อันวิงวิงจะขอดูสองสีเลยอะค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เฌอแตมใส่
แม่จะกี่แบบนี้สิ
เดี๋ยวเลือกรองเท้าให้เข้ากับชุดหน่อยนะคะ
เฌอแตมเป็นคนเลือกเลยดีไหมให้พี่ๆช่วยเลือกดีกว่า
เดี๋ยวให้พี่ๆช่วยเลือกดีกว่าเดี๋ยวให้แม่ปูเป้หยิบมาแล้วให้พี่ๆช่วยเลือกเนาะ
เดี๋ยวแม่ให้เฌอแตมลองทั้งวิ้งดำวิ้งสีเนื้อแล้วก็ลองดูว่าไหนสวย
ไปดูกัน
นี่วิ้งสะใจไหมล่ะสวยมากเลยอ่ะ เขาเรียกสีอะไรอะแบบเนี้ยอันนี้เป็นสีอะไรคะ สีทอง นี่ขอบคุณนะคะคือจะเป็น
อันนี้มันเหมือนสีพีช
โอ้มันสีพีช คือเป็นวิ้งฟรุ้งฟริ้งที่ยังดูเป็นผ้าใบนะแม่ก็ชอบเพราะว่ารองเท้าผ้าใบ เด็กๆใส่ถนัดนะคะวิ่งซนๆอะไรอย่างนี้นะดูแล้วของว่า
แม่เอาสองอันได้ไหม
ได้อะลองยืนให้พ่อดูสิอ่ะเดินเป็นไงคะ
เป็นไงลูกโอ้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 
สวยไหม
สวยนะ
พอดีไหมลูก
ฮะ
นี่น่ารักแม่ชอบ โอเค ลองสีดำนะ รู้สึกว่ามันเป็นทองที่ค่อนข้างจะเข้ากับสีชมพูนะคะ
ใส่เบอร์อะไรอ่ะเฌอแตมใส่รองเท้าเบอร์อะไร
อันนี้เบอร์ 25 ค่ะคือครั้งที่แล้วแม่ซื้อไปให้เป็น
เบอร์ 25
26 Warrior นี่แม่ซื้อไปหลายคู่มากแล้วนะ เพราะว่าแม่ชอบแบบน่ารักแล้วก็ใส่สบาย คือว่าคุณภาพดีใส่สบายอะค่ะ ลองเดิน ก็เลยเป็น
อ้าวหลุด
เอ้า
<laughs> เป็นซินเดอเรลล่าแล้วลูกรองเท้าหลุด
ลองเดิน อุ้ยสีดำก็สวย ยืนเดินไปหาพ่อเลยเดินโพสท่าไปเลยสวยๆเฮ้ยนี่เจ้าหญิงอะไรเนี่ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เดินไป
โอ้โหโอ้โห
จะมาเป็นโลบัก
หมุนสิคะลูก อื้อหือ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นวิงวิงอันนี้สองอันนี้แหละ แต่ว่าขอลองแบบนี้ด้วยเพราะน่ารักมากอ่ะ เหมาะกับแบบว่า ใส่ กางเกงเที่ยวเล่นนะ น่ารักมากลูกแม่ชอบ เท่มากดูธรรมะทแมงมากเลย
เออ
ใส่กับกางเกงยีนต้องน่ารักแน่เลยอ่ะไหนเต้นเลยเต้น นี่นะคะวันนี้นะคะที่แม่มาดูเนี่ยทั้งหมด3คู่นะคะเดี๋ยวแม่ตัดสินใจแล้วแม่จะซื้อไป2คู่น้องๆช่วยกันทายเลยนะว่าแม่จะซื้อคู่ไหนกลับไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวแม่จะไปเฉลยที่เพจแม่ปูเป้นะคู่ไหนดีคู่ไหนดี เชิญแต่มีชี้นะก็สำหรับน้องๆหรือคุณพ่อคุณแม่นะคะถ้าสนใจรองเท้า Warrior นะคะ ที่แม่ซื้อกับเฌอแตมเนี่ยแม่เคยซื้อที่พารากอนแล้วก็ The mall นะคะที่ The mall บางกะปิแล้วก็ที่เอ็มโพเรียมก็มีหรือถ้าใครสนใจเดี๋ยวแม่จะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่รายละเอียดวิดีโอข้างล่างนะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็อินสตาแกรมแม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ